เกินนิทานเหล่านี้ที่ควรที่จะมาช่วยมนุษย์กลับกลายเป็นสิ่งที่มาทำลายมนุษย์เหมือนกับจูเลียน อัสซานจ์เนี่ยนะคะผู้ก่อตั้งวิกิลีกเนี่ยพวกนี้เนี่ยวิกิลีกพวกนี้มันก็เป็นองค์กรที่เราก็ตั้งขึ้นมาเป็นนิทานเป็น fake news ที่เขาน่ะกุขึ้นมาเนี่ยทั้งนั้นแต่ในที่สุดกฎหมายซึ่งก็เป็น fake news อีกเหมือนกันก็เอากฎหมายพวกนี้เนี่ยมาจับจูเลียน อัสซานจ์ความผิดของเขาคืออะไรความผิดของจูเลียน อัสซานจ์ก็คือการพูดความจริงการเอาหลักฐานต่างๆที่เขาได้มาเนี่ยจากคนที่มาเป่านกหวีดเนี่ยมาเปิดเผยเนี่ยให้ชาวโลกรู้นะทำให้ชาวโลกใจคุณจำเรื่องที่อิรักได้ไหมเรื่องที่ทหารอเมริกันนะคะอยู่บนเฮลิคอปเตอร์หรืออยู่บนเครื่องบินเนี่ยสองคนนะคะแล้วก็ถูกไอ้เจอรี่เนี่ยนะมันนั่นเอาอ่ะคือข้างล่างเนี่ยเป็นใครเนี่ยเขาไม่รู้เลยแต่ด้วยความที่มันมันมืออ่ะเจอรี่เนี่ยโหมันตื่นเต้นอะดรีนาลีนเลยมันตื่นเต้นมันมันมือมันอยากจะบีบไอ้ตัวนี้ที่จะส่งระเบิดเนี่ยลงไปข้างล่างเอาเร็วๆกำหนดอะไรได้ยังพิกัดอะไรอะไรได้ยังฉันจะยิงแล้วนะฉันยิงแล้วโดยที่ไม่ได้มีการหาข้อมูลว่าคนข้างล่างที่เขาจะยิงเนี่ยคือใครแล้วในที่สุดเนี่ยนะด้วยความมันน่ะข้างในที่เจอรี่เนี่ยนะเนี่ยเผาผลาญเขาเกิดความตื่นเต้นความอะไรแต่อะไรมันขึ้นมาแล้วฮอร์โมนของผู้ชายอ่ะโหยมันก็เลยยิงยิงยิงเนี่ยกลาดกระคนเนี่ยนะตายกันเนี่ยจุดนั้นน่ะอันนั้นน่ะเป็นภาพที่เขาถ่ายออกไปแบบทั่วโลกที่ช็อกคนเนี่ยมากมายเลยปรากฏว่ามีรถแวนคันหนึ่งเป็นรถที่รับนักเรียนแล้วคนที่เขายิงเนี่ยตายพวกนั้นเนี่ยเป็นไม่ใช่เป็นทหารอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะเป็นพลเรือนเป็นคนเดินถนนธรรมดาทั่วไปมีเด็กมีผู้หญิงมีคนท้องมีรถนักเรียนซึ่งตรงนี้วิกิลีกจูเลียน อัสซานเขาเอามาเปิดเผยแบบทั่วโลกบุชฮิลลารีอะไรแต่อะไรพวกนั้นโกรธมากจะเอาจูเลียน อัสซานตายเลยโดยตัวหลักกฎหมายเธอเอาความลับของประเทศมาเปิดเผยใช่ไหมมาขโมยความลับมาแฮกอะไรของเขาเนี่ยเปิดเผยฉะนั้นความผิดของจูเลียน อัสซานจ์คืออะไรคือการพูดความจริงแต่ในระบบประชาธิปไตยในระบบที่มีกฎหมายเนี่ยกำลังเอาประชาธิปไตยเอากฎหมายซึ่งเป็น fake news ทั้งสิ้นเป็นนิทานทั้งสิ้นมาผูกมัดมารัดเขามาจับเขาต้องการที่จะจับเขาจนกระทั่งคือมันเลวพอกันนะพวกนี้ <laughs> คุณเข้าใจไหมอยู่ที่ลอนดอนเนี่ยวันที่เขาจะรู้ตัวว่าถ้าอังกฤษนะถ้าเขาถูกส่งตัวเนี่ยนะอังกฤษเนี่ยจับจูเลียน อัสซานได้ก็จะส่งกลับไปอเมริกาอเมริกานะจะเอาเขาแขวนคอตายทันทีเลยพรรคเดโมแครตเนี่ยพวกฮิลลารีคลินตันเกลียดเขามากจะเอาเขาตายอ่ะเขาเปิดเผยเรื่องเกี่ยวกับของคลินตันเนี่ยตอนที่ต่อสู้กับทรัมป์อ่ะทรัมป์กับคลินตันเนี่ยใช่ไหมนะคะที่จะเข้าโอ้โห ก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยนะวิกิลีกเนี่ยนะออกแล้วออกอีกนะแฉเรื่องของคลินตันนะแฉแล้วแฉเล่าอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปเลยจนกระทั่งเนี่ยทรัมป์ได้เข้าไปคลินตันเนี่ยฮิลลารีคลินตันเกลียดเจ้าวิกิลีกเนี่ยนะจูเลียนอัสซานจ์มากเลยจะเอาเขาตายให้ได้จูเลียนอัสซานจ์รู้หลบเข้าไปในสถานทูตเอกวาดอร์อยู่ที่นั่น7 ปีเห็นไหมรัฐบาลอังกฤษมันก็เลวพอกันคุณต้องดูให้ออกนะผู้นำของรัฐขณะนี้ในโลกในพวกนี้มันวิปลาสทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าประเทศไหนวิปลาสทั้งนั้นเข้าใจไหมความผิดของเขาอันเดียวก็คือการพูดความจริงการเอามาเปิดเผยให้กับชาวโลกรู้รวมทั้งเปิดเผยเนี่ยความลับในเมืองไทยก็มีเนี่ยที่เปิดเผยโดยวิกิลีกเนี่ยมีคุณไปต้องเข้าไปดูหาข้อมูลเอาเองโลกนี้นะมันกลับหัวกลับหางไปหมดแล้วอะคนอะไรคนดีต้องเข้าไปเดินในตรอกไอ้คนชั่วมันเดินถนนน่ะมันมีอำนาจบาดใหญ่แล้วมันใช้อำนาจกฎหมายมันข่มขู่ข่มขีอะไรต่ออะไรคนนะขูดรีดขูดเนื้อคนด้วยเรื่องภาษีอะไรต่ออะไรเรื่องกฎหมายโอ้โหสารพัดเลยมันไม่ใช่แค่เมืองไทยคุณมันทั้งโลกเลยแล้วตอนนี้เนี่ยจูเลียน อัสซานเป็นไงอันนี้เรียกว่าคนดีนะเป็นคนดีนะคะที่พยายามที่จะทำให้ชาวโลกเปิดหูเปิดตาแต่ต้องขังตัวเองอยู่ในเอกวาดอร์ embassy ที่ลอนดอนตั้ง7 ปีแล้วในที่สุดเนี่ยนะตำรวจอังกฤษเนี่ยไปลากเขาออกมาเลยทิ้งไว้ในคุกจนกระทั่งโหเขาเนี่ยนะต้องแกร่งข้างในมากแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ย่ำแย่แล้วเหมือนกันนะจุดหนึ่งที่เรียกว่าเขา depressed มากเลยไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันเลยอ่ะคุณดูตอนนี้อาจารย์ก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ติดตามแต่ก็ยังติดคุกอยู่ยังติดคุกอยู่ตอนแรกก็คิดว่าทรัมป์เนี่ยนะสามารถที่จะ pardon เขาที่จะให้เขาเนี่ยนะบอกว่าโอเคไม่มีเคสละไม่มีอะไรต่ออะไรเนี่ยให้ออกมาได้แต่ก็ยังไม่มีก็ยังติดคุกอยู่ยังต้องลากขึ้นศาลจนกระทั่งเนี่ยไอ้ระบบข้างในของเขาเนี่ยมันเบลอแล้วสงสารพ่อแม่เขามากแม่เขานะพยายามมากเลยที่จะช่วยลูกพ่อเขาบอกโอ้โหเห็นลูกเนี่ยนี่ลูกฉันอายุเพิ่งแค่47นะเนี่ยแต่ดูลูกของเขาเนี่ยเขาเหมือนกับคนอายุ 70-80 คุณโลกนี้นะคะมันผิดฝาผิดตัวมันผิดขั้วมากแล้วฉะนั้นเรื่องของการเปลี่ยนมิติเนี่ยนะมันจำเป็นน่ะต้องมีมันจำเป็นมันจะต้องล้างบางกันทีเดียวล้างบางกันฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็ยกตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะว่าพวกกฎหมายพวกองค์กรพวกนี้เขาไม่ได้เข้าใจเนี่ยไอ้ของคนที่มันมีเลือดเนื้อเชื้อไขเข้าใจไหมเลือดเนื้อมีอารมณ์มีความรู้สึกเขาไม่รู้ฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ในอนาคตถ้าคนเนี่ยหมั่นไส้ศุภวรรณเนี่ยมากๆเอาอุจจาระมาปาให้กุเรื่องขึ้นมาผู้หญิงคนนี้นะอีลุ่ยฉุยแฉกนะโกหกหลอกลวงอะไรแต่อะไรพวกนี้ซึ่งในโซเชียลมีเดียนั้นเป็นไปได้ทั้งนั้นเลยถ้าเขาจะทำแล้วถ้าสมมุติว่าจะต้องขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยเป็นไปได้อีกเช่นกันว่าอาจารย์ศุภวรรณ กรีนจะต้องถูก นะคะทำลายอย่างย่อยยับไม่มีอะไรเหลือไม่มีอะไรเหลือเพราะว่าระบบยุติธรรมเขาทำไปตามฐานเขาไม่ได้พูดจากข้างในเพราะเนื่องเป็นเรื่องของ fake news ที่กุขึ้นมานี่แหละคือสิ่งที่ยูวาล ฮารารีเนี่ยเขาต้องการที่จะพูดแต่ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ถึงต้องพยายามสอนให้ลูกศิษย์ทุกคนเอานิพพานเป็นที่พึ่งอย่ามาพึ่งคนนี้อย่าเป็นอันขาดเพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็เรื่องหนึ่ง